บ่จักแล้ว
เขาเลยบังกับเจ้าบ่
<laughs>
สมพ่อวะ
อืม
สมเทียมบ่
บ่ผสมโตนี่แหละผสมอีหลีผสมโตนี่แหละ
โอ้ว่าสำนึกเด้สิเนาะฉันว่าบริเวณ
บ่ฮู้งัวผู้ใดบ่ซื้องัวผู้ใดบ่ฮู้
แล้วว่านี่เขาว่าอยู่สวนป่า
สวนป่า
เห็นลุงบ้านอันนั้นมาบอกว่า คนให้สี่หมื่นจักแมนบ่แมน
อืม
เห็นพ่อยปูเว้าเมื่อคืนนะเขากันดู
หอยปูนี่อยู่บันดูแม่นบ่
เออ เพิ่นเว้าเมื่อคืนนี้ก็เลยว่า
พ่อใหญ่อยู่บันดูคือกัน
ฮะ
พ่อใหญ่อยู่บันดู
บ่นะ
บ้านนี้บ่
ข้างเฮือนพ่ออ่อน
บ่ เอาเบิ่งเบิ่งเฮ้ย
พ่อยปูมา อันนั้นว่าเมื่อคืนนี่ว่ามันขาดแลนไปหนทางสองเทื่อย่านมันเสียเงินให้เขา
อืม
ก็เลยพอยปูญาติเอาไปเลยให้มันซะ
<laughs>
โอ้ยเขาไปลุง โอ้ยว่าในนั้นคงอีกหลาย
อ่ะ
อ้าโอ้บ่มีซ้ำนะ
สูงร้อยสี่ร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบ ตัวนี้อยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้า โอเล่
ธรรมดามันร้อยสี่สิบห้าสิบแล้วงัวกำลังข้อเลี้ยง
โอ้ ยร้อยห้าสิบสูงแห้งใหญ่แห้งเลย
อืม
เอาเล่สาวท้องแรกท้องเจ็ดเดือน
โอ้แต่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ว่าสิเอาได้นี่
หึ
<laughs> เอาอ่ะเอาอ่ะ
เออจาน
ลูกตัวผู้ <laughs> ปรมาจารย์ดูแล้ว เบิ่งนมมัน
เออลงมัน
เออนมมันแทงไปทางนาบ่ตัวผู้แท้ๆ
แมน
ตัวผู้
ผูอยู่
ตัวผู้โอ้ พ่อใหญ่บอกว่าตัวผู้เด้อพ่อใหญ่ เอาไปบ่
เดี๋ยวสิต่อกับเราดอกเดี๋ยว
<laughs> ตัว <laughs> แม่นบ่มันสิเข้ามาอยู่บ่
เราเขามาอยู่บ่ จักจักนอนลุกไปพุ่นออกออกไปหน้า
อ่ะ เอ้ยยังบ่ทันไปดอก
เดี๋ยวสิเอา ไปเลี้ยงอยู่ดอกคือ
เออเอาไปเลย
มันลงลงมาเนี่ย
เอาไป เลี้ยงแน่
ต้นมันเนาะ
เลี้ยงเอาลูกมัน โว้ย ลูกออกมานี่ได้ห้าหมื่นเลยได้นี่ ลูกตกฮอตดินได้ห้าหมื่นเลยได้ <laughs> แม่นี่ท้องอยู่บ่แม่นี่ แม่นี่มันท้องอยู่บ่ นั่นลูกมันนั้นตัวเถิกย่างวังหันนั่น นั่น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 ลูกมัน ให้ลูกงามนี่เนาะ
เออ ไทยธรรมดาเฮา
ไทยธรรมดาเฮาแหละ
เลี้ยงง่ายงัวจังซี่
เออ
ผูกเล่าผูกเบิ่งนั่น สัตว์พวดพวดเอ้ย
ผู้เกิด ดีบ่ดีก็พุ่นพุ่นเฮ้ย <laughs> ออกนอกคอก <laughs> ไปกินของเขา อ่ะขอบคุณพ่อใหญ่มากๆ <laughs> หมดคำรัวมาเลย อ่าวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับโอ้โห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  เอาไปเลี้ยงเด้อพ่อใหญ่เด้อ อ่า เอาไปเลี้ยง